สวัสดีครับ พบกับโจ้กับช่อง Gu Like Com นะครับ วันนี้เราจะมีสายถักนะครับ ซึ่งทำให้คอมของคุณเนี่ยดูเท่และสวยขึ้นนะครับผม สายถักตัวนี้ก็จะเป็นของ Thermaltake นะ ที ที Mod Sleeve Cable Cable Extension เครื่องนี้นะเครื่อง Steam ของผมเนี่ยก็ใช้สายถักของ ที ที นะครับ เพราะว่าเส้นมันใหญ่นะ ที ที เนี่ยเขาเป็นไซส์ สิบหก เอ ดับเบิลยู จี นะ ปกติเนี่ยสายถักทั่วไปในตลาดเนี่ยอาจจะมี สิบแปด มี ยี่สิบ ยิ่งเบอร์ตัวเล็กมากเนี่ยเส้นทองแดงอ่ะมันยิ่งเล็กลงเล็กลงเล็กลงนะเพราะฉะนั้นตัวเลขน้อยก็คือเส้นทองแดงเนี่ยใหญ่ขึ้น ตัวกล่องเนี่ยเขาบอกว่าสาย ยี่สิบสี่ pin หนึ่ง ชุด มี สี่บวกสี่ pin ก็คือ แปด pin หนึ่ง ชุด มีหัวมีสาย แปด pin อีก สอง ชุดนะครับ มี หก pin สอง ชุด แล้วก็หวีจัดสาย ยี่สิบสี่ pin สี่ ตัว หวีจัดสาย แปด pin สิบสอง ตัว แล้วก็จัดสาย หก pin แปด ตัวนะครับผม นี่ อันนี้ในกล่องนี้คือจะเป็นสีแดงดำนะ หน้าตาเป็นอย่างนี้จัดออกมาแล้วนี่ packing เป็นแบบนี้นะฮะ ฝั่งนี้นี่บอกว่าเป็นทองแดงแบบ สิบหก เอ ดับเบิลยู จี พี อี ที Plastic Sleeve ก็คือเป็นสายถักนะ พลาสติก แล้วก็เป็นตัว Insulating Layer คือชั้นฉนวนนั่นเอง Multicolor Combo Pack ประกันโดยซินิกประเทศไทย อ่า มันก็จะมีให้เลือกหลากสีเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มี แปด สีให้เลือกนะ แต่อันนี้คือเราก็จะเอาสีแดงดำมา แกะดูกัน แกะมาแล้วก็จะเจอถุงของหวีนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวเคเบิลหมดละยี่สิบสี่ pin แปด pin แปด pin นี่อะไรหก หกนะหก หก แล้วก็แปดโอเค ถามว่า แปด pin กับสี่บวก pin สี่บวกสี่ pin ต่างกันยังไง อันนี้คือ แปด pin หัวมันแยกไม่ได้นะ ฝั่งนี้นะ ต่อจากสายที่มันที่มันต่อมาจาก power supply ของ ที ที นะ อันนี้ก็ไปเข้าทาง เอ่อ ซี พี ยู หรือจะเป็น พี ซี ไอ Express ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็ แปด pin เหมือนกัน นี่ สี่บวกสี่ pin หน้าตาเป็นอย่างนี้ จับแยกได้เห็นไหม สี่บวกสี่ วัสดุเขาเป็น ไนลอนนะฮะที่จับแล้วดูดีอ่ะไม่กองแก๊งอ่ะ เป็นสายสายที่ค่อนข้างแน่นเลยนะหนาแน่น ลื่นนะ สายลื่นไนลอนแบบลื่นๆอ่ะ ฟึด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  ก็หวีจัดสายมาอยู่ในถุงนี้นะครับ วิธี ใช้หวีจัดสายก็กดเข้าไปแต่ว่า มันก็ ไม่ง่ายอ่ะ ต้องค่อยๆกดเข้าไปก็คือ เวลาเราใช้ใช่ไหม สมมติว่า เนี่ยเราฟิตเข้าไปใน เรารู้ตำแหน่งแล้วว่าเออเราใช้กี่เส้นแล้วก็มานั่งจัดเลย คือ เราต้องใส่แถวแรกก่อนนะแหกออกมานี่เอานิ้วเนี่ยอ่าไว้งี้ นะแล้วก็กดหวีลงไปคุณแบ่งสายออกมาก่อนนะพอแบ่งสายออกมาปุ๊บคุณกดเข้าไปเลย ทีละเส้น เนี่ยกดตรงๆลงไปเลย หนึ่ง ทีละเส้น สอง สามสี่มันก็จะอยู่แถวบนเห็นไหม อยู่แถวบน เสร็จปุ๊บกดต่อเลย ให้มันจมไปข้างล่าง ตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บเนี่ย เห็นไหมมันก็จะเข้าไปข้างในแล้ว เสร็จก็ทำอีกชั้นหนึ่งกดกด ชั้นนี้กดง่ายมันยากตอนแถวแรกนะหลังจากนั้นก็คือสามารถเลื่อนได้อย่างอิสระเลย จะให้ไปอยู่ล็อกไหนก็ได้ นี่ คือแต่งแล้วสวยแต่งแล้วคอมดูดีเลยดูไฮเลย มีหลากสีให้เลือกนะลองไปสั่งกันดูชุดประมาณ สองพัน บาทนะฮะชุดหนึ่ง สองพัน บาทก็ได้อย่างนี้เลย สมมุติใช่ไหมเราใช้บอร์ดที่เป็นเป็น high-end นิดนึงนะบอร์ด high-end การ์ดจอ high-end การ์ดจอ high-end เนี่ยมันก็ต้องมี ไอ้หก pin ยังลืมไปเลยทิ้งไปเลยไม่ได้ใช้นะฮะ เราจะใช้แปด pin นะแปด pin เข้า ซี พี ยู หนึ่งละ อีกตัวหนึ่งก็ยี่สิบสี่ pin ยี่สิบสี่ pin เนี่ยต้องยังไงก็ต้องมีถูกไหมต้องหมดไปสองต่อไปการ์ดจอเนี่ย การ์ดจอที่ใช้ไฟเลี้ยงแปด pin สองเส้นเนี่ยมันแทบจะไม่มีละมันก็จะเป็นแปด pin สามเส้นใช่ไหมผมก็แก้ปัญหาในการซื้อแม่งสองชุดเลย ซื้อแบบไอ้เขาเรียกอะไร custom made มันจะดีกว่าไหม custom made มันก็มีข้อดีข้อเสียตรงที่ว่า หนึ่งมันรอนานสองราคามันแพง สามมาตรฐานเนี่ยเราก็ไม่ค่อยชัวร์ใช่ไหมแต่นี่มันของ Thermaltake ไงมาอย่างโรงงานโรงงานทำเองมันก็มันก็จบจบไปอ่ะนึกออกไหมนี่ผมก็ใช้ไปสองเส้น นะใช้ไปสองเส้นก็คือ การ์ดจอแต่การ์ดจอตัวนี้มันเป็น น่าจะสามศูนย์แปดศูนย์ Ti มันใช้สามเส้นไม่ใช่มันจะขาดอยู่เส้นหนึ่งแล้วก็ใส่สายบอร์ดมา ไฟเลี้ยง เอ่อยี่สิบสี่ pin ก็ใส่ไปแล้วเส้นหนึ่งแล้วก็จะมี แปด pin อีกสองเส้นแต่ตอนนี้ผมมีเส้นเดียว ก็เลยต้องไปหาอีกชุดหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเอาชุดนี้มาเสริมนึกออกไหม พอเสริมเข้าไปมันก็ดูดีอ่ะแล้วก็แต่งธีมคอมพิวเตอร์ของเราให้มันเข้ากัน นะอย่างอันนี้มันมันดำแดงเลยใช่ไหม เนี่ยผมก็แต่งไฟสีแดงมา นะฮะ ก็เป็นไอเดียนะสำหรับใครที่อยากจะ แต่งคอมพิวเตอร์ทำให้มันดูดูดีขึ้นนะนึกออกไหมเพราะว่าสายดำที่มันให้มาเนี่ยมันก็มันก็เบเบไปอ่ะมันดูไม่ได้เด่นอะไร นะพอดีอันนี้กระจกยังไม่ได้แกะฟิล์ม นะเคสตัวนี้เป็นเป็นวิวเก้าสิบเอ็ดของ Thermaltake นะเป็น Super Tower เลยตัวใหญ่มาก สั่งได้นะเขายังมีมีมีผลิตอยู่นะเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้สต็อกเอาไว้เยอะนะฮะวิวเก้าสิบเอ็ดราคาประมาณหมื่น หมื่นหกพันเก้าร้อยบาทนะฮะ ก็ ยังไงก็ฝาก product ดีจาก Thermaltake ไว้ด้วยนะครับก็ประมาณ สองพัน บาทนะไปหาซื้อเอาตามออนไลน์นะครับผม โอเคเดี๋ยวคลิปต่อไปมีอะไรมารีวิวให้ดูกันติดตามดูนะครับผมขอบคุณครับ